พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาแวะซื้อเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็คือสิหนีบ่รอดเนาะ จากเห็ดจากฮอน ยามนี่หลายขนาดพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวผลขายในกระต๊อบนี่แหละ ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่า สิขายถูกหรือขายแพงเนาะ ลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ เพิ่นสิขาย แพงหรือขายถูกส่ำใดพี่น้องเอ้ย โต สบายดีเด้อ ขายในใดเห็ดฮะ 10,000 โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันเด้อซะ คือสีเข้าๆหูอยู่เด้ห่อ 10,000 ฮะ บ่ได้ข่อยบ่ได้แวะได้ข่อยมาพี่เลย พี่น้องเอ้ยเนาะ ปลาขูดตีนให้เรียบร้อยบ่นี่ฮะ อันนี้20โอ้10นะอันนี้บ่
10,000เด้นี่ก็10,000เด้อ
มีค่าคือนั่งคักแท้ โอ้ย
แม่ค้างาม
โดย
บ่ได้เป็นแม่ค้าได้มาเล่นซื่อ
อ๋อ
คนงามเขาบ่เข้าป่า
เนาะก็ว่าสิเว้าอยู่
คนขี้ร้ายแท้เข้าป่า
คนไปซั่นก็สิเข้าปงเข้าป่าบ่ว่าหั่นน่ะ อันนี้กอง
ขยันงู
10,000
กองละ 10,000
โดย
เฮ็ดปวกจิกแล้วนี่เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยนี่แหละ 10,000 หรือว่าประมาณ30กว่าบาทกล่องหนึง
เดี๋ยวนี้20 บาทก็10,000แล้ว
อันนี้
10,000เป็นลุง
เห็ดละโงกมีอันเดียวนี่บ่เห็ดละโงก
แต่เช้าแต่เว้นแต่สวยพุ่นเด้จนว่าสุดเลย
โดย
แต่เช้า
ฮะ โอ้แต่เช้าข้อยก็บ่มาแล้วข้อยก็บ่มีเงินซื้อ
ค่ำมีเงินซื้อบ่
มาตอนค่ำๆเพราะได้มันเลมันหยังนี่หั่นน่ะ
มันผัดเขาเละเบิดเลยได้ตอนนี้เหลือเท่านั้น
เละก็เละเบิดเลยว่าติ ยังเหลือแต่
เขาก็ขาย10,000คือกัน
เหลือแต่อันบ่งามได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
บ่งามดอกหากะมานี่
บ่อันน่ะเว้าของเราบ่งามเราเครียด
เครียดดอกเนาะ เฮ็ดหากะมานี่ได้อย่าว่าว่าบ่งาม
โดยเอาจัดไปจัดไปอ่ะขูดตีนให้พ่อมบ่
บ่เลยเห็นอันนี้ก็สิขูดท่ายันเผื่อเลือก
อ๋อแล้วเทื่อ
ข้าวก็สิขูดให้
ตั้งแต่ขูดแล้วเฮาบ่เอาเลยใช่
เอาบ่เอากับมา
<laughs> แล้วว่าหลอกให้เราขูดแล้วบ่เอาแล้วบ่เฮงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะวีนแหละ
คนหล่อนะเอาอยู่แล้ว
ได้ย่องกันไปสิมันก็จำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
แบบนั่งอยู่ซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ดก็คูดเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย กำลังสิถามว่ามันเบิดเท่านี้บ่บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะมันเบิดแล้ว
ก็ห่อ10คือกัน
โดย
เฮ็ดเล่นี่
โอ้แม่ไปหาเองบ่นี่
เฮ็ดเล่ลูกนี่
เฮ็ดเล่
เฮ็ดเล่
เอ้าบ่แม่นเห็ดปวกว่าใช่แม่ <laughs> โอ้เฮ็ดเล่นี่เนาะโอ้บ่แม่นเห็ดปวกโอ้ช่างเว้าใช่พี่น้อง
ปวกลูกเอ้ยทำแม่ขายเล่
ซั่นบ่ โอ้ยให้หยอกแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะ
หยอกไปเนาะ
อันนี้
30,000
30อันนี้หั่นน่ะ มีความลาวได้เนาะมันเล่แต่มันบานแต่หูเล่นะบ่ได้ก็แต่ว่าคนครับพี่น้อง
ตะปัดอยู่ได้เห็นว่าวันนี้ก็
คนบ่หาม
ฝนบ่ได้ถือมัน
โดย ถาดละ20,000 สองถาด40ได้บ่ ได้อยู่บ่ตอบเฮาน่ะแม่
ได้
เห็นได้ ได้ก็ได้แหละหัวว่าหัวเนาะ
ได้ เอาเลย
เอาเลยบ่แต่บ่คิดจักดีบ่บ่คิดเลย
ถาด50บัดมันนี่เอาใส่ถุงให้
โดย
เอาบ่
เอา ได้โดย
ก็เอาแล้วว่ะ
หึ
30พะนะ
30นี่มีถาดเดียวบ่นี่น่ะ
เหมามันได้บ่เตียงเด้อ
หาฮู้จักชื่ออีกแล้วกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ยจะสิหนีก็หนีบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยฮู้จักชื่อจักเสียงปานนี้
FC เด้อติดตามมาเดิน
โดยหั่นน่ะ
เห็นตัวจริงแล้วเขินแม่น เห็นตัวจริงบ่เตียงแล้วเขิน
บ่คืออยู่บ่กันในโทรศัพท์
ตัวจริงหลอกกว่า
หั่นน่ะอ้าวพี่น้องเอ้ย แล้วกันบาดนี่ ลงทางเมื่อแล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ย มีให้ขายให้มีหน้าขายหน้าแล้วบัดนี้เนาะ
ไปเลาะบ่อน้ำท่วมเนาะ
ฮะ
ไปเลาะน้ำ
ไปแล้ว
พออยากให้บาเตียงไปคอยเฉยจนบ่อยากคอยลงทงน้าพุ่นแล้วผู้เจ้า
เอาว่ามันบกแล้วบ่แม่นบ่
บกเขามันตาย
อ๋อ ไถดำไหมไปยัง
มันบ่มีก้า
ไปหวานก้า
ไปตั้งแต่อันนั้นเด้ช่วงอัน น้ำท่วมครัวหั่นน่ะ ลุยไปพี่เครื่องตีนรถเลย <laughs> ซ้ำสิกินเนาะมีตู้เนาะ โดยเอาอันนี้ก็
โอ้ยแม่ตู้เอ้ยว่า
อัน
แต่ว่าซ้ำกินลูกเอ้ยเมื่อก็กินแซ่บปานนั้น นึ่งแล้วก็จ้ำแจ่วปลาแดกชม
หืม
เมื่อไรเห็ดชมเอาบ่ตัวนี้กะ
เอาของไผนั่นหั่นน่ะ
10
ห้องผู้ใด
ของหลานตัวนี้
ของร้านเอา
ชาวพันธุ์อันนี้กะ
ฮะ
ชื่อเบิดนี่ติ
โดย
เมื่อหนึ่งใส่ตู้
ข้าก็ลองใจเจ้าสิดอก
ว่าเจ้าสิซื้อ
อันน่ะคือฮู้แท้พี่น้องนี่เนาะ
ตามอยู่บ่ฮู้ไหน
ซื้อซอยผู้หนึงก็บ่ซอยผู้หนึงก็เสียใจตัวเนาะ
ข้อยเลยจะพ้ออยู่ว่าบ่ไปเห็นเฟซได้ก็เห็นแต่ไปซื้อซอยผู้อื่นคือบ่มาซอยทางนี้จ้ะ
อ๋ออยากให้ซื้อซอยเจ้าของนี่ โอ้ยพี่น้องกระบาบเรา เบิ่งใส่มาซื้อซอยเราก่อนเนาะ
เฮ็ดมางามๆหนึ่ง
ถ้าให้คูณให้เบิดเลยบ่ให้บ่
บ่ให้ คันบ่พาอย่างนี้
70 80 90 80 90 90คันขาด30พุ่นเด้
ห้องยายนั่นได้ซะมีอยู่บ่ บ่มี
เด้เพิ่นขายหน่อไม้เผาเด้ยายน่ะ
ยายน่ะ
ซื้อซอยเพิ่นแน่
ป้าหน่อไม้เผาพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังฮ้อนท้องบ่วาบอยู่ตอนนี้
หิวข้าว
กินหน่อไม้ลายนี่แหละ ไปทางใดก็หน่อไม้หน่อไม้ซื้อมาต้มกินกินแต่หน่อไม้คุมื้อ
บ่ต่างกันเด้อหน่อไม้เผากับหน่อไม้บ่เผา
ต้มได้เมื่อ
เจ้าเมื่อลองมึงดูตัวเผานะ
หน่อไม้หน่อไม้นี่แซ่บกว่าหน่อไม้ต้มบ่
แซ่บกว่าหน่อไม้ต้มมันสิหอม
แล้วก็มีเทคนิคการขายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวเผากับตัวบ่เผาต่างกันเด้อ
ซื้อซอยแน่หน่อไม้สองห่ออันหนึ่งสองหมัด
โอ้ยเพิ่นซื้อซอยเบิดนั่นแหละเพิ่นลงมาเลย
ว่าดอกเห็นว่าก็ได้ ลงมาแล้วสิซอยเบิดเลย
ซอยเบิด
ฮะมักแตงอีกทงเท่าไหร่แม่นี่ 10,000 โอ้ปลูกเองบ่นี่ฮะ
เอง
แม่แบกห้าหัวจนจะตาย
เอาแต่กระบะแท้ เว่าอะไรก็ได้
ได้เพิ่นเฮ็ดเองอันนี้ได้หลังหัวมันใหญ่ๆหนึ่งได้
สองเข่าค่ะเดี๋ยวไปผูก
บ่
ทั้งหักทั้งสาว
โอ้
แบกมาขอคมเกาะลงเกาะลง
แคมเซจำพรผู้ใด
โดย
แบกมาจะยังเป็นอย่างอื่น
ตายเนาะพี่น้องเอ้ย เว้าเราเว้าขนาดนี้บ่ซื้อซอยมันก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
แม่นล่ะ
เอาใส่ถุงให้เฮานี่
เอาหมดสามเนี่ยบ่ลูก
เอาเบิดนี่แหละ
เออ
แล้วบวกก็บ่ซื้อซอยบ่เฮ็ดเด้บ่เตียง
2,000
โอ้ยเนาะ เอาย่อขึ้นเบิดนี่โต๊ะตั้งนี่ขึ้นนำเลย ซื้อเบิดนี่
โต๊ะน้อยๆไปย่อโต๊ะย่อตัง
เลย โย่ให้ซื้อซอยเบิดกระโดดเนาะ
ว่าให้ไปตั้งขายบัดนาซาโต๊ะตั้ง
ขายอยู่บ่เจ้ากะ
ขายตั้ง
เอาเมื่อกี้คือว่ามานั่งดินซื่อๆมีหน้าขายอยู่บ่
ขายยอดบวบเด้เพิ่นนั่น
โดยฮะ ไอ้ยังยายคือไปเรื่อยๆแต่บัดนี้คือนั่งอยู่นี่ บัดนี้เพิ่นมาอยู่นี่แหละ อ้ายเฮ็ดหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยอันนี้มาช่างทำมาตอนเช้าเอง
ไม่นี่
ผ่ากินก่อนเด้อหน่วยนี่นะมันหล่นควันแล้วมันอันนั้นมันม่วงเลยมันหอมใช่เลย
โอ้เอาผ้ากินด้วยซะ ผ้าลองมึงดู แล้วกันบ่ได้กินบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อห้องแม่เฒ่านี่อันนี้เนาะ ขายแนวใดใช่ไหม
10,000
10,000 สองมัด 20,000 ได้บ่
ได้แหละใน
ได้อยู่ อันนี้ห้องไผซะนี่น่ะ
เจ้าของเพิ่นอยู่เฮือนน่ะ
อยู่เฮือนโอ้ย่าได้ใส่เพิ่นอยู่เฮือนผู้เนาะ
จักขายแนวใด จักเพิ่นขายห่อเท่าใดอันนั้นน่ะ
โดยเอาบ่เป็นหยังเอาที่มีคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาซอยลูกไม้
ได้แม่ใส่ถุงให้เฮาโลดเฮาสิเอาซอย
ได้ถุงใหญ่คอยนี่เนาะ บ่อีอ้วนถุงใหญ่
กูชอบค่ะ
ใช่ชอบแล้ว
ใส่เด้บัดนี้บ่ได้ขูดให้กันเบิดจ้อย
อย่าเจ้าพามือ
โดย
สิให้ขูดบ่สิทาบ่เลย
บ่โยกซื่อแหละย่านแหละ
โต๊ะขูดก็ว่าจังหาก
แล้วรวมกันนะดิ จะได้ก็จักห่อก็
4 5
40,000
10,000 50,000
โอ้ยเว้าไปตายนั่นแท้เนาะ
แม่นเว้าได้
มื้อเช้านี่เขาเจ้าขายแพงอยู่
โอ้ยเนาะโดย โชคดีแล้วซั่นพี่น้องเอ้ย
คือเจ้าว่าแหละมาตอนแรงเลยได้ของเล
เลแล้วบ่นี่ฮะ
เลละของ 10,000 เขาขายเช้านี้ 20,000
บ่ที่จริงข่อยก็ซื้อมาหลายเติบเลยได้ หากอยากซื้อซอยซื้อ
ขอบใจขอบใจ
พี่น้องเอ้ยบ่ได้แวะตะเฮิงเลยห่มกกอันนี้ห่ม
ผมซ้ำสา
ซ้ำซาเนาะ
บุญมันขวัญยืน
แวะแต่ก่อนน่ะมีแต่ปลาพี่น้องเอ้ย
ช่วงมาเป็นช่วง
ปลานี่สักหน่อยก็มีแล้วนี่เนาะ
เดือน 10 มื้ออื่นมื้อฮือเดี๋ยวนี้จิรอเฮ็ดช่วงนี้
โดยเท่าไรเนาะของเจ้า
พอดี50
50พอดีเลยมันบ่50,000พี่น้องเอ้ยประมาณ80 90 บาท80 บาทเดี๋ยวนี้ นี่เห็ดละโงกแต่บ่หลายเนาะ
ขาย
อันนี้ขายไปเนี่ยน้ำในแล้วบ่นี่หรือว่า
แม่นขายไปเลยโอ้ยจนบักหลายๆหนึง
หรือว่ามาหารอบเลง
เออรอบแรงอันนี้ฮะก็มา
โอ้หันเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้เซาอ่ะซะโดย
ขอบใจ
โดยฮะห่วยเอาเบิดให้เอาถ้วนอีหลีอันนี้เนาะ
ย่านว่าอยากใส่แกงเฮ็ด
แล้วก็คืออยู่ไดเนาะ
เงินบักบัวไปได้อ้ายเอาไหม
ฮะ
อันนี้สองอันนี้สามเป็นห้าไว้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 
ปอ
ไวไวไว
พี่น้องเอ้ยแม่ค้ากะ
ไวไว
แม่ค้ากะเร่งได้เร่งเอาเนาะโพดอีดอนี่
ขอบใจเด้อซื้อเฮ็ดซอย
โดย
ใส่ถุงยางให้เลย
มาใส่หยังอันนี้นะ
ใส่แกงใส่กับเห็ดเด้
บ่แซ่บอยู่บ่
โอ้ยแซ่บบ่แซ่บมาคืนข่อยก็ได้ มาส่งคืนผู้เฮือนข่อยไกลเฮือนก่อน
บ่ มันจะคุ้มค่าน้ำมันอยู่บ่ มาส่งคืน
อันนี้ก็จะมาแล้วอันนี้ก็
โอ้ยเนาะ
เอามาพันมันตู่ได้
เออก็มาขายให้ก็เอาเฮ็ดได้ซะเนาะ เออพี่น้อง
ก็มาถามโอ้ยไปสิอันเฮือนสาวน้อยๆนะขายผักมันบ่แซ่บ
บ่
มาส่งคืน
เจ้าน่ะชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อจันแดง
จันแดง
หักมาซ่าก็บ่เจอได้กับเวียง
กับเวียงแล้ว โอ้ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์บ่
โดย
โอ้สาวนครหลวงนี่ซั่นนี่เนาะ
แล้วมากับพอดีถึงน้ำท่วม
เอ้า
มาวันที่30วันที่1น้ำท่วม
เอาพี่น้องเอ้ยระวังเด้อพัดไปน้ำเด้อตัวน้อยครับ
กอดเรือไปน้ำ
พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาดูมาทางนี้เด้อบัดนี้เด้อเท่าไรอันนี้ฮะ
90เบิด
อันขูดไปแล้วนี่เนาะโอเคโอเคสิ
ล้างน้ำหนึ่งน้ำสองใส่เกลือใส่
พึกลง แล้วเฮ็ดได้บัดนี้
จัก4-5 นาที
โอ้แล้วก็แกงใช่หม้อบัดนี้ ปรุงคักคนมาแล้วก็ เททิ่มบัดนี้ เอ้าจะว่าแกงปรุงมากคักๆแล้วก็ เททิ่มบัดนี้
นี่ก็แม่นบ่
พี่น้องเอ้ยเนาะ หน่อไม้
เอาในวันนะ
ป้าไว้หั่นแล้ว
มา โอ้ ฮะ เอ้าว่ากำลังว่าสิเมื่อเลยอยู่ โอ้ยโยกได้พี่น้องเอ้ย อึบ โดย ข้าเจ้าบอกกระบาบย้ายว่าติ โดย เบิดแล้ว กินบ่ขนมนี่ กินบ่ขนม
กินแล้วบ่าวเอ้ย
บ่ได้ บ่ได้ให้ได้เปลี่ยนกับเฮ็ดได้
เฮ็ดกับเบิดแล้ว
โดยอ่ะปั่นกันเด้อ ปั่นกันเบิดกูคู่กูคนนั่นแหละ โดยเฮาอันน่ะเมื่อกี้นี่เฮาเพิ่มอันน่ะ 10,000 เนาะโอเค
ยังค่ะแตงเพิ่น
จบ น้ำหมักแตงลาวเท่าไรแม่
โอ้ยขอบใจมักแตง30
หมักแตง 30,000
ใจหลายๆ ลูก
โดย แล้วก็อันนั้น
5,000
บ่มีเงินน้อย บ่เป็นหยังดอก โดย โดย ของเจ้าอีหลีบ่น่ะ
โดย
โอ้ ใช่ว่าบ่มีแนวมาขาย
นางมาลิน
อ๋อ
แม่นผักข่อยปลูกดอกของแม่ข่อย
โดย โดย
มานั่งลินแล้วก็ขายให้เพิ่นเลย
เบิดเลยบัดนี้เนาะ ปาโธ่ พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย มาซ้ำค่ำ โดย โดย
เดินทางปลอดภัย สุขดีเด้อ
โดย อวยพรม่วนแท้แม่ค้าก็ได้เนาะ
ขอบใจเด้อขนม
โดย ขอบใจหลายๆ คือกัน มื้อหน้าสิมาอุดหนุนซอย สาธุ
ให้รวยกว่านี้เด้อ
นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวนั้นน่ะอยากได้
หล่อๆ รวยๆ บ่เอาหล่อลื่นเด้อ เอาหล่อรวย หล่อลื่นบ่เอา
โอ้ย อยากรวยอยู่หั่นแหละเนาะ
เอามา 10,000
ได้ครบเบิดทุกคนน่ะเนาะ โดย
ครบแล้ว ขอบใจ
ไปแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ
เดินทางปลอดภัย
โดย
30 หมากแตงเด้อค่ะ
ฮะ
ตัว 30 หมากแตงให้แล้วบ่
หมากแตง จ่ายแล้ว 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 โดย
ไม่ใช่ เราให้ต่างหาก
ว้าว ควักขาหมากแตงตัวเอาเลย
ไง พอเฮ็ด เฮ็ดกับหน่อไม้
<laughs> โอเคเนาะ ยันว่ายังมีไผอีกพี่น้องเอ้ย โดย
ถ้าเจ้าบ่มาเหมาก็บ่ได้ขายเห็ดนะ
ฮะ แม่นบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้าได้ก็ได้
มื้อหน้ามาเหมาอีกเด้อ
โดย โดย สิมาค่ำๆ มาค่ำๆ คือเก่าหั่นแหละ
เนาะแดง เห็นแต่อยู่ในเฟซเนาะ บ่เคยเห็น
แม่น
บ่
เดี๋ยวสิคอมเมนต์อยู่ โอ้ย สิว่านี่เห็นตัวจริงแล้วบ่คือในรูปเด้อ
บ่ เอา เดี๋ยว
บ่แม่นหล่อลื่นเด้อ หล่อรวย
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของเด้อสิเด้อ ใส่ได้ <laughs> อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ
FC เด้ติดตามบ่าวเตียงแต่โดน
อ๋อ ยัง ยังทันได้มีไผเคยเห็นตัวจริงเลยบ่นี่นะ โอ้
เฮาเคยเห็นในคลิป เพราะว่าเฮาติดตามอยู่เวียง
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่เวียงเนาะ
เฮาเป็นแม่บ้าน เอาผู้เฒ่า
อันนี้ก็เลยมาเยี่ยมบ้าน อ๋อ มันน้ำท่วมจ้อย
โดย
โอ้
ไปบ่ได้จ้อย ทางขาด
ทางขึ้นเวียงหั่นบ่
โดย แม่นแหละ แต่ปากซันเด้ ปากซันเขาเฮ็ดทางใหม่ ตอนเฮาลงมาแล้วมันขาด
แล้วซะพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ
มื้อใดสิกลับ
มีแต่ไปหาเห็ดขายก่อนเท่านั้นแล้ว ช่วงนี้เห็ดออก
โอ้ย ว่าหั่นหมู่ได้แซวๆ เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ไป ไปก็บ่จักบ่อนมันออก
เนาะ
อยู่ในเฮือน
เออ เอา พี่น้องเอ้ย
มีแต่ถ้ามื้อไปเวียก
โดย ไปซะนะ กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ โดย โดย โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย โดย ก็ถืกหกโตสิมาเหมาซอยอีก ไปพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ ได้มาเหมาเห็ดซอยทางแม่ค้า บ้านอีสังเกาะนี่ นาคำใต้ เมืองอาดฟังทองเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย แขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ่าวเตียงก็ผ่านไปผ่านมาเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ส่วนหลายบ่ได้แวะซื้อซอยเพิ่นเนาะ เพราะมันเป็นบางช่วงก็เห็ดออก บางช่วงก็มันบ่ออกก็บ่มีพี่น้องเอ้ย บางช่วงก็มีปูมีปลา แล้วแต่เนาะ ช่วงเห็ดก็มีเห็ดพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเนาะ บัดนี้ก็บ่าวเตียงสิขอตัวเดินทาง พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วเด้อพี่น้อง สำบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง